พาทำเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะครับ แกงส้มกุ้งผักรวมครับ เป็นเมนูที่เชฟกินได้ทุกวันเลยครับ ไม่มีเบื่อ นำพริกแกงส้มใต้นะครับ มาตัดออกเลยครับ ใช้หนึ่งซองเล็กนะครับ นี่แหละครับ เชฟจะเพิ่มกะปิหวานลงไปอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อความเข้มข้น แต่ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้เพราะพริกแกงของเชฟได้ใส่กะปิมาแล้วนะครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ เวลานำไปแกงก็จะได้ละลายง่ายขึ้น เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร ครับ หรือครึ่งลิตรนั่นเอง เทเครื่องแกงใต้ที่เราได้ละลายไว้ลงไปเลยครับ คนทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยครับ สีน้ำแกงของเราก็จะเป็นสีน้ำแกงส้มที่สวยมากแล้วนะครับ ตอนนี้ รอจนน้ำเดือดได้ที่ครับ แล้วเชฟก็จะมาไล่ใส่ผักที่สุกช้ากว่าลงไปก่อนนะครับ เริ่มจากแครอทหั่น สองร้อย กรัมครับ มะละกอหั่นอีก สองร้อย กรัมครับ ลูกแตงโมอ่อนอีกประมาณ สอง ลูกนะครับ หั่นแล้วนะ รอน้ำเดือดครับ แล้วก็รอให้ผักทุกอย่างสุกให้หมดก่อนนะครับ น้ำเดือดแล้วครับ แล้วก็หมั่นช้อนฟองด้วยนะครับ แกงส้มของเราสีก็จะได้ใสสวยครับ ผักในรอบแรกเริ่มสุกหมดแล้ว เชฟก็จะใส่รอบต่อไปครับ เป็นกะหล่ำปีอีก สองร้อย กรัมครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวหั่นท่อนอีกประมาณ ร้อย กรัมครับ กุ้งที่ทำความสะอาดผ่าหลังแล้วอีก ห้าร้อย กรัมครับ รอน้ำเดือดก่อนนะ แล้วค่อยใส่ลงไปครับ เริ่มปรุงรสชาติกันแล้วครับ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำมะขามเปียก สองช้อนโต๊ะ ปิดแก๊สเลยครับ แล้วค่อยบีบมะนาวลงไปอีกหนึ่งลูกนะครับ จะได้กลิ่นความหอมของมะนาวในแกงส้มยิ่งขึ้นนะครับ ข้าวสวยร้อนๆครับ ไข่เจียวอีกสักสองฟอง โอ้โห ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ